สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านรักปู่ค่ะ ถ้าหากพูดถึงเรื่องราวสยองขวัญที่น่ากลัวสุดๆในต่างประเทศ หลายคนอาจนึกไปถึงเรื่องผีๆของญี่ปุ่นเสียเป็นส่วนใหญ่ วันนี้แอดมินจะพาทุกท่านมาชมความสยองในแบบฉบับเกาหลี ที่รับรองว่าน่ากลัวไม่แพ้ของญี่ปุ่นอย่างแน่นอน เริ่มจากเรื่องที่1นะคะ เรื่องงาเสริมความงาม เป็นเรื่องเล่าของเด็กสาวคนหนึ่ง ที่หมกมุ่นอยู่กับความงาม จนเธอได้ยินเกี่ยวกับการบำรุงผิวแนวใหม่ ที่จะช่วยให้ผิวของเธอนั้นเนียนนุ่มมากขึ้น หลังจากนั้น เธอจึงได้ทำตามคำแนะนำที่ได้ยินมา ก็คือการแช่ตัวในน้ำที่ผสมกับเมล็ดงาเพียงไม่กี่ชั่วโมง ผิวจะสวยใส แต่หลังจากที่เธอหายไปเป็นเวลานาน แม่ของเธอเริ่มสงสัย จึงเปิดประตูห้องน้ำเข้าไปดู ก็พบกับผิวของลูกสาวตัวเอง เป็นหลุมเป็นรู เพราะเมล็ดงาได้ฝังเข้าไปในรูขุมขนของเธอ เด็กสาวกรีดร้องเหมือนคนบ้า และพยายามใช้ไม้จิ้มฟัน แกะเมล็ดงาตามตัวของเธอออก ตั้งแต่นั้นมา ก็ไม่มีใครกล้านำงาลงไปแช่ในอ่างอาบน้ำอีกเลย 2. รูปปั้นยูกวานซุน ยูกวานซุนเสียชีวิตเมื่อตอนอายุ 17 หลังจากที่ถูกจับกุมในระหว่างการยึดครองของญี่ปุ่น ในขณะที่มีการประท้วงเพื่อเรียกร้องเอกราช ความกล้าหาญของเธอกลายเป็นเหตุการณ์สำคัญทางหน้าประวัติศาสตร์ ทำให้มีโรงเรียนมากมาย มีรูปปั้นของเธออยู่ด้วย แต่ก็มีตำนานสยองเกี่ยวกับรูปปั้นของเธอตามมาเช่นกัน ว่ากันว่า ในวันที่1 มีนาคม คืนวันประกาศอิสรภาพ รูปปั้นจะเคลื่อนไหวได้เองไปรอบๆบริเวณนั้น พร้อมกับร้องเพลงอิสรภาพเกาหลีตลอดไป และถ้าหากคุณเผลอไปเรียกชื่อเธอเข้าแล้วก็ เธอจะหันมามองที่คุณทันที เรื่องที่3 ผีสาวแห่งจายูโร จายูโรเป็นชื่อทางหลวงที่อยู่ระหว่างเมืองโกยังและเมืองปาจู ที่ตั้งอยู่ทางเหนือของกรุงโซล เรื่องราวที่น่าขนลุกของถนนเส้นนี้เป็นที่รู้จักกันดีของผู้ใช้ถนน หมอกประหลาดที่เกิดขึ้นนำไปสู่อุบัติเหตุมากมาย บางคนเชื่อว่ามีสิ่งเหนือธรรมชาติอยู่เบื้องหลังอุบัติเหตุเหล่านี้ คนขับรถหลายคนอ้างว่า พวกเขาเห็นหญิงสาวสวมแว่นกันแดด ยืนอยู่ที่ข้างทาง แต่เมื่อพวกเขาขับรถเข้าไปใกล้เธอมากขึ้น จึงรู้ได้ว่า เธอไม่ได้สวมแว่นกันแดด แต่ดวงตาของเธอ มืดดำเป็นหลุม จนใครๆเห็นต้องเผ่นแนบทุกราย เรื่องที่ 4 สองผีสาวแห่งหอพักสตรี ในปีค.ศ. 1999 ที่มหาวิทยาลัยเล็กๆแห่งหนึ่งในชนบท คังจีฮุนและลีโซยอน สองนักศึกษาสาวรุ่นพี่เสียชีวิตในห้องพักของตนเอง ทั้งคู่เคยบ่นว่านอนไม่หลับและฝันร้ายตลอดเวลา และยังรายงานว่ามีชายท่าทางประหลาดในมหาวิทยาลัยมารบกวนพวกเขา ความกลัวเริ่มก่อตัวมากขึ้นเรื่อยๆ พวกเธอเริ่มไม่เข้าเรียน ไม่ยอมกินอาหาร ไม่อาบน้ำ เพราะพวกเธออ้างว่า ผู้ชายคนนั้นกำลังดูเราอาบน้ำอยู่ในห้องน้ำ จนกระทั่งเธอเสียชีวิตในวันที่ 19 ตุลาคม 1999 หลังจากที่พวกเธอตาย คนในหอพักก็เริ่มได้ยินเสียงลึกลับ เช่น เสียงเคาะประตู เสียงลูกบิดถูกบิดจากข้างนอก และมีเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้น เช่น ไฟในหอพักจะระเบิดเอง กระจกแตกเอง และมีคนพบเห็นทั้งคู่ ในสภาพมอมแมมปรากฏตัวขึ้นในช่วงเวลากลางคืนอีกด้วย ผู้คนเชื่อกันว่าวิญญาณของผู้หญิงทั้งสองจะไม่ยอมไปไหน จนกว่าพวกเธอจะจบการศึกษา หรือชายแปลกหน้าคนนั้นถูกจับได้ เรื่องที่ 5 วิญญาณหญิงสาวผู้ตามหาลูก เรื่องราวของโซ หญิงสาววัย 33 ปี ที่สูญเสียสิทธิการเลี้ยงดูลูกสาววัย 2 ขวบของเธอ เนื่องจากเธอโดนฟ้องหย่า เพราะถูกจับได้ว่านอกใจสามี เธอกระโดดลงมาจากอพาร์ตเมนต์เพื่อฆ่าตัวตายในปี 2007 หลังจากนั้นหากใครที่เดินผ่านในบริเวณอพาร์ตเมนต์ที่เธอฆ่าตัวตาย มักจะเห็นหญิงสาวเดินอย่างช้าๆ เซไปเซมาเหมือนคนเมา เธอจะสวมใส่ชุดสกปรกสีชมพู และร่างกายของเธอดูบิดเบี้ยวอย่างน่ากลัว และหากคุณเดินไปใกล้เธอแล้วก็ เธอจะหันมาด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยเลือด พร้อมกับถามว่า ลูกของฉันอยู่ที่ไหน 6. ผีแห่งสถานีโอ๊กซู เรื่องราวของชายหนุ่มที่กำลังรอรถไฟใต้ดินเที่ยวสุดท้าย อยู่ที่สถานีรถไฟโอ๊กซู ตอนนั้นแทบไม่มีใครเหลืออยู่เลยที่สถานี แต่เขาก็เหลือบไปเห็นหญิงสาวคนหนึ่ง ที่ดูน่าจะน่ารัก แต่มีลักษณะท่าทางแปลกๆ จนเขารู้สึกตลก เขาจึงโพสต์เรื่องราวที่เกิดขึ้นในบอร์ดอย่างเฮฮา พร้อมกับถ่ายภาพของเธอไปด้วย แต่หลังจากนั้นดูเหมือนเธอจะเซถลาจนหัวไปโขกกำแพงเลือดไหล แล้วเธอก็ลุกขึ้นกลับมายืนได้อีกครั้ง เขาเริ่มรู้สึกตกใจ และอธิบายเรื่องราวที่เกิดขึ้นในบอร์ด ซึ่งทุกคนก็ได้แต่เฮฮา และไม่มีใครคิดอะไร จนกระทั่งใครคนหนึ่งพูดว่า หรือว่าเธอจะเป็นผี หลังจากนั้นชายหนุ่มก็ขาดการติดต่อไปในบอร์ด เช้าวันถัดมา ปรากฏว่ามีคนพบศพชายหญิงคู่หนึ่งฆ่าตัวตายโดยกระโดดให้รถไฟทับ หลายคนคิดว่าพวกเขาน่าจะเป็นคู่รักกัน แต่ตำรวจสอบสวนแล้วพบว่า พวกเขาทั้งคู่ไม่มีความเกี่ยวข้องกันเลยแม้แต่น้อย หากคุณชอบเรื่องเล่าแนวลึกลับ สยองขวัญ เรื่องผี สิ่งลี้ลับเหนือธรรมชาติ อย่าลืมกดติดตามช่องเราไว้นะคะ แล้วแอดมินจะหาเรื่องเล่าหลอนๆ มาเล่าสู่กันฟังอีกค่ะ ขอบคุณทุกการรับชม สวัสดีค่ะ